บอกไป สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับ วันนี้ก็มาสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงสองนาทีแล้วนะครับ บรรยากาศนี่ มันดูตา เพิ่งจะสามโมงห้านาทีเองเองบอกให้นะ เพิ่งจะสามโมงห้านาทีเองนั่นเนี่ยเวลาคล้ายๆกันเลย สภาพอากาศนะฮะทุกคนนะครับ อากาศหนาวพร้อมแดดออกนะครับ โอเควันนี้นะ แต่ยังไงก็ยังถือว่ามี แต่ทำไม บรรยากาศยังมีเมฆอยู่นะครับ เนื่องจากความชื้นข้างบนมันสูงนะครับพร้อมกับอากาศที่เย็นนะครับ ความชื้นที่พัดมาที่ลม ตะวันตกเฉียงนะครับ นะครับ แต่ลมมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ตรงชั้นชั้นบรรยากาศของส่วนส่วนเมฆก็คือที่ความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรมีความรุนแรงที่สุด ทำให้เลยเมฆสามารถเกิดได้นะครับ มันรุนแรงที่สุดไงมันแรงพอที่จะทำให้เมฆมันเกิดได้นั่นเองนะครับ ฝนก็จะมาพร้อมกับอากาศหนาวถึงแม้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะ อ่อนกำลังลง แล้วนะครับ หรือว่าความแรงลมมันไม่พอที่จะสู้กับอุณหภูมิแสงแดดได้ถ้าทำให้อุณหภูมิ อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จะสูงถึงวันที่หนึ่งตุลาคมแล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย นะครับ หนึ่งตุลาก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ อีกวันอังคารประมาณสองสัปดาห์ นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับอุณหภูมิจะเริ่มลดลงนะครับและอุณหภูมิจะค่อยหนาวลงหนาวลงไปเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นอุณหภูมิเยือกแข็งแล้วก็มีสโนว์ตกลงมาพร้อมด้วยนะครับ หรืออาจจะมาพร้อมฝนน้ำแข็งก็ด้วยนะครับ ฝนน้ำแข็งมีความแข็งมากกว่าฝนธรรมดาเวลามันตกเวลามันตก ปริมาณเท่าๆกันกับพายุฝนคะนองนะครับที่เคยตกไปเมื่อวานนี้นะครับ จำกันได้เนาะเมื่อเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ลมแรงด้วยนะครับฝนยิงสาดเข้ามาในห้องเลยนะครับหน้าต่างนี่ถ้าปิดไม่สนิทนี่เข้ามาในห้องแน่นะครับฝนสาดนะครับ ฝนสาดจริงๆนะครับ ฝนสาดแรงด้วยไหมล่ะแรงนะครับ ถ้าเราไม่ปิดหน้าต่างนี่หน้าต่างยังเปียกเปียกๆเลย ฝนแรงมากเมื่อวานนี้ ถ้าตกปริมาณเหมือนกับเมื่อวานนะ สี่โมงครึ่งจนยันสองทุ่มครึ่งอ่ะ คง น้ำแข็งกับสโนว์คงต้อง ท่วมถนนแน่ๆใช่ไหมถ้ามันถ้ามันดีนะโชคดีที่อุณหภูมิบ้านเราไม่ติดลบมาตอนนั้นอ่ะเมื่อวานเนี่ยสิบสี่สิบเมื่อวานสิบสี่จุดแปดองศาได้นะเมื่อวาน นะครับ สิบห้าคูณสิบห้าเท่ากับเก้าร้อย นะครับ ไม่ใช่ สิบห้าคูณสิบห้าเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น ถ้าเราเดินขึ้นเหนือไปประมาณสองร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตรนิดเดียว ก็จะมีสโนว์กับฝนน้ำแข็งได้ นะครับโดยภาคกลางตอนบน หน่อยๆเองภาคตะวันตกเช่นจังหวัดตากก็เป็นต้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็อาจจะมีภาคเหนือนี่โดนเต็มๆเลยนะก็ยัง ยังติดลบอยู่นะเป็นถ้าอยู่ภาคเหนือคงจะติดยังคงติดลบได้อยู่นะครับ นะครับ พื้นที่ที่อยู่อาศัยได้จะต้องมีอุณหภูมิ เหมาะสมเหมาะสมเท่านั้นที่ นะครับ นะครับ เฮ้ยมีรถมาจอดหน้าบ้านว่ะ ใครวะ มารถใครมาจอดหน้าบ้านนะวะ อ๋อรถส่งของ ลองไปดูดิ ถ้าอยู่ข้างนอกเสียงดังกว่าเดิมสองเท่าอีกนะ ถ้าเราอยู่ข้างนอกอ่ะดังกว่าเดิมสองเท่าอีกนะครับถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราคงเสียงมันจะดังกว่าเดิมสองเท่านะครับ ใช่ไหม นะครับ มือถือแบตอะไรก็วางอยู่หน้าบ้านด้วยนะเออวางอยู่หน้าบ้านด้วย นะครับ ลมมรสุมมีความเร็ว นะครับ ลมมรสุมนะครับมีตอนที่มันพัดมาไหนมีความเร็วประมาณตั้งแต่สี่ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่มันพัดเข้ามานะครับในประเทศไทยนะครับ โดยมันเกิดจากหย่อมความกดอากาศสูงจากพายุโซนร้อน นะครับ พอพายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น เบบินคาได้สลายตัวลงไป อุณหภูมิค่อยเริ่มสูงขึ้นมาทันที นะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งตุลานี้เดี๋ยวเราจะประกาศอะไรแจ้งเตือนในช่วงฤดูหนาวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้างถึงจะอยู่ได้แล้วถ้าดีก็ประกาศตอนนี้เลย หน้าหนาวของปีนี้นะครับ เหตุการณ์เอฟเฟกต์ที่จะปรากฏออกมาในหน้าหนาวก็คือ สภาพอากาศอย่างแรกก็คืออากาศที่เริ่มเย็น อุณหภูมิที่ต่ำกว่าสาม ยี่สิบห้าองศาลงไป หมายความว่าเราเริ่มต้นฤดูหนาววันแรกนะครับ หรืออุณหภูมิใกล้เคียงกัน เขาจะมาหยิบมือถือหรอไหมเนี่ยแบตด้วยนะมาวางอยู่นอกบ้าน นะครับ หายมาทีนี้เสร็จงานเลยวางตรงโต๊ะตรงนั้นน่ะเนี่ยโต๊ะตรงนั้นน่ะ โต๊ะที่เขาที่นั่งเล่นน่ะ นะครับ โอเคเขาจะขึ้นรถแล้วนะครับ ก็คงมาไม่นานหรอกมั้งแล้วเขาก็ไป ถ้ามีคน ที่ไม่รู้จักอย่าเพิ่งออกไปนอกบ้านให้อยู่ในบ้านก่อน ทำอะไรรอก่อนก็ได้ จากนั้นให้ไปเอามือถือได้ นะครับ นะครับ ยี่สิบสี่ต่อเจ็ดเลยนะครับ นะครับ ดังทีนี้กระจกสะเทือนเลยนะบอกให้กระจกแบบดังสะเทือนเลยนะครับ ฤดูหนาวปีนี้นะครับ จะมี ฝนน้ำแข็งนะครับ จะมีฝนตกในฤดูหนาวด้วยนะครับ ลมหนาวมาอย่างแรก สอง ฝน ฝนก็จะอาจจะมีตกในช่วงอากาศเย็นๆหนาวๆ แต่ในช่วงฤดูหนาวคงอาจจะไม่รุนแรงเท่าฤดูร้อน และฤดูหน้าฝนที่ผ่านมา เพราะหน้าฝนอากาศก็ยังมีความร้อนอยู่เนาะ มันก็คล้ายๆกับว่าเรามันเกิดพายุฤดูร้อนนั่นแหละ แต่มันแตกต่าง พายุฤดูร้อนลมจะแรงกว่า มีความเร็วประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพายุที่เกิดในช่วงหน้าฝนมีความเร็วลมประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ของอะไรที่ไม่แข็งแรงอาจจะหักโค่นลงมาได้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกมาหลายๆปี หรือต้นไม้ที่เพิ่งอ่อนแอ อาจจะพังได้ง่าย ดังนั้นก็หลบได้เลยนะครับ ทำอะไรเตรียมได้เลยนะครับ หน้าหนาวช่วงต่อไปก็คือมันจะเมื่อน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง พอผ่านไปนานๆปุ๊บก็จะมีสโนว์ตกลงมาด้วย แล้วก็มีฝนน้ำแข็งด้วย วิธีรับมือก็คือให้หลบอยู่ในบ้าน ถ้าจะออกนอกบ้านมา ให้หาเสื้อกันหนาวที่สามารถลดอุณหภูมิ สามารถทำให้ร่างกายเราอุ่นมากให้มากที่สุด โดยตั้งแต่ปีที่แล้วมีการอัปเดตมาว่าจะให้ร่างกายอุ่นขึ้นกี่องศา ถ้าอุณหภูมิวันนี้ ยี่สิบ องศา ก็ถ้าจะดีหน่อยก็คือต้องเอาบวกอีก ห้า องศาก็ต้องนะครับ นะครับ ถ้าอุณหภูมิข้างนอก ยี่สิบ ใช่ไหม ก็ให้เราอ่ะปรับอุ่นขึ้น ห้า องศา มันจะพอทำความเย็นเราได้ เหมือนกับแอร์นะครับ เหมือนกับมันนอนแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาไงล่ะ นะครับ มันจะทำความอุ่นให้ร่างกายเราหมดเลยนะครับ แต่ถ้าวันไหนถ้าอุณหภูมิสูงกว่า เช่นถ้า สามสิบ อย่างเงี้ย อยากจะลดลงมา ห้า องศา คุณก็ทำได้ ให้ไปให้ไปปรับอะไรก่อนนะครับ เช่น ให้คลิกไปที่ชุดนะครับ ที่ต้องการกำหนดว่าจะให้เพิ่มหรือลดอุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าวันนี้ดู สามสิบ ถ้าอยากให้มันดูเหมือน ยี่สิบห้า ก็เอาลดมา ห้า องศา แล้วก็กด enter เท่านั้นแหละ ร่างกายคุณก็จะเย็นลงแล้ว แต่ถ้าหากตรงศีรษะของเราเย็นอันตรายนะครับ นั้นทำอุณหภูมิไม่เหมาะสมก่อนจะออกนอกบ้าน หาเสื้อกันหนาวที่สามารถปรับอุณหภูมิกำหนดเองได้ นั่นแหละจะเป็นผลดีมากนะครับ โอเคนะครับ ข้อฤดูหนาวนี้นะครับ การผลผลิตนะครับ จะ จะทำได้ยากนะครับ เนื่องจากว่าผักอะไรนะเวลาที่มันมีสโนว์ตกลงมาเนี่ย อาจจะทำอะไรได้ยากมาก เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยพืชต้องการน้ำใช่ไหม แต่พืชมันเป็นเขตพืชป่าเขตร้อน มันไม่ทนทานเหมือนพืชในโซนหนาว มันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้พืชตายลงได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องประหยัดต้นทุนไว้หน่อย อ่ะคุณไปดูในตลาด ขนาดเราไปดูยังมีบางอันที่ขายนั่นเลย บางอันก็ปิดตัวลงไปแล้ว อ่ะถ้ามันฟื้นตัวก็อาจจะขายใหม่ก็ได้นะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับ อากาศตอนนี้ยังรู้สึกหนาวๆเลยในบ้านนะ ก็พอทำอยู่ได้นะครับ ในบ้านอุณหภูมิมันเหมือนสามสิบหกเลยนะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ กี่องศา ดูอุณหภูมิในบ้านเลย มันจะแจ้งเตือนแน่ๆแหละ ถ้ามัน ถ้ามันแจ้งก็จะแจ้งไปแล้ว ถ้ามันไม่แจ้งก็โอ้โห เสร็จเลย ใช่ไหม อุณหภูมิในบ้านวัดได้สามสิบสามองศา ลืมไป ลืม ลืมมีเทอร์โมมิเตอร์วัด โอ้ เอาไว้ทำอะไรล่ะ นี่มีเทอร์โมมิเตอร์ก็วัด สามสิบสามองศานะครับในบ้าน แต่ข้างนอกนี่ แดดจะออกมันดูเหมือนร้อน แต่ออกไปหนาว หนาว หนาวนะครับ ออกไปนี่ยืนตากแดดก็ช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้นได้นะครับ แต่ก็ลม ลมมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะนะครับ เมื่อลมชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มีความเร็วประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันสามารถเอาความชื้นเกิดเมฆได้นะครับ ถึงแม้อากาศจะเย็น ความชื้นระดับบนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฐานระดับล่างนะครับ มีความเร็วประมาณนะครับ ฐานล่างๆนะครับ มีความเร็วโดยประมาณอยู่ที่ ประมาณ หก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวัน ในวันนี้นะครับ นะครับ ถ้าความชื้นด้านบนสูง ก็จะตัวนำพาให้ฝนตกได้นะครับ จริงๆต้องทำสองคลิป แต่มันไม่ว่างไง เธอทำคลิปเดียวไปก่อน ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ว่าง เราจะมาทำใหม่ ตอนเย็นต้องกลับไปโคราชอีกนะ บอกให้ เราจะรู้ล่วงหน้าไว้ก่อนก็ยังดี ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ ไอ ไอเอ็น เอนเดอร์อ่ะ เขาก็เมื่อวานเขาก็บอกเราให้มาสักห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนก็ได้ บอก มันบอกเรามา เราก็รู้ล่วงหน้าได้ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าทุกคนเป็นบ้านนะครับฝากคอมเมนต์และกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเลย ขอบคุณครับ
ยังไงเนี่ยต้องติดตามสภาพอากาศต่อไปเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีตลอดไปนะครับขอบคุณครับไม่หลับฝันนะครับ เร็ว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  อ่าปิดพัดลมด้วยนะฮะ หิน